ทุกท่านพบผมชาญนะครับ วันนี้ผมมาแจ้งข่าว เรื่องของsuperrichนะครับ คือ ตั้งแต่วันพรุ่งนี้นะครับวันที่ 20 วันพรุ่งนี้เขาจะมีการล็อกดาวน์นะครับก็ แน่นอน ร้านแลกเงินที่อยู่ในห้างทั้งหมดของsuperrichจะปิดตัวลงนะครับ ปิดตัวลงนะครับประมาณสักกี่วันไม่รู้14 วันนะครับฉะนั้นสาขาที่จะเปิดนะครับ คุณฟังให้ดีนะครับสาขาที่จะเปิดจะมีอยู่2สาขาเองนะครับก็คือสาขาสำนักงานใหญ่แล้วก็ สาขาวิภาวดีนะครับ22นะครับ2สาขาเองนอกนั้นปิดหมดนะครับเพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของ ไวรัสโควิดนะครับเช่น ถ้าใครจะซื้อเงิน สาขาที่ในห้างครับวันนี้เป็นวันสุดท้ายนะครับ ฟังให้ดีวันนี้เป็นวันสุดท้าย นะครับ วันพรุ่งนี้ไปนี่คุณไปได้แค่2สาขาเองนะครับ เช่นแน่นอนช่วงนี้ผมบอกเลยว่า สถานการณ์ อะไรหลายสิ่งหลายอย่างเนี่ยมันก็ ไม่ได้ง่ายนะครับ ไม่ได้ง่ายก็ผมอยากจะฝากท่านว่าให้ทุกท่านระมัดระวังตัวหน่อยเวลาการเดินทางนะครับโดยเฉพาะใครที่อยู่กรุงเทพ ผมเข้าใจเลยว่าการที่อยู่กรุงเทพนี่ไม่ได้ง่ายนะครับเพราะผมเคยอยู่มาก่อน นะครับ บางครั้งก็ต้องต่อสู้ต้องดิ้นรนนะครับ แต่ผมก็ให้ความหวังทุกท่านว่า บางครั้ง เมื่อเราเจอวิกฤตอะไรหลายสิ่งอย่างเข้ามาในชีวิตครับ ผมเชื่อว่ามันมีโอกาสอยู่เสมอครับ ที่จะทำให้เรา เปลี่ยนตัวเองปรับตัวเองเผลอๆไม่แน่นะครับท่านอาจจะได้เห็นโอกาสอะไรใหม่ๆเข้ามาในชีวิตของท่าน อะไรที่ท่านไม่เคยทำ ท่านก็จะได้ทำครับเหมือนกับผมช่วงหนึ่งนะครับผมจะยกตัวอย่างผมตอนนั้นผมเดินไม่ได้นะครับ ผมเดินไม่ได้ เจอวิกฤตที่นอนซมอะไรหลายอย่างคือเดินไม่ได้นี้ก็คือจบแล้วครับ แต่คุณเชื่อไหมว่า ช่วงเวลาที่เดินไม่ได้นั้นมันทำให้เราได้คิดอะไรหลายๆอย่างนะครับ ดูเหมือนตอนแรกมันจะมืดมนนะครับมืดมนหนทางหลายๆสิ่งอย่างแต่คุณเชื่อเถอะเมื่อใดที่คุณใช้ความคิดเนี่ย คุณก็จะเห็นแสงสว่างที่ปลายอุโมงค์มันเกิดขึ้นนะครับก็หนุนใจทุกท่านนะครับว่าสู้ๆนะครับ สู้ๆนะครับก็ฝากทุกท่านไว้แค่นี้นะครับสวัสดีครับ